ภูฏานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบเป็นการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและความพึงพอใจโดยใช้หลักการของประชาทิปษตีความสุขมวลรวมประชาชาติติดตามในสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการวันนี้เสนอเป็นตอนแรก ราชอาณาจักรภูตานตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาฮิมาลัยมีขนาดพื้นที่ประมาณร้อยละ7จของไทยไม่มีพื้นที่ติดทะเลพรมแดนด้านทิศใต้ตะวันออกและตะวันตกติดกับอินเดียส่วนด้านทิศเหนือติดกับจีนมีความสูงตั้งแต่200เมตรจนถึงมากกว่า7,000เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในเขตเทือกเขาฮิมาลัยทางเหนือ เมืองส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สูงประมาณ2,200ถึง3,000เมตรเหนือระดับน้ำทะเลมีกรุงทิมพูเป็นเมืองหลวงซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลกมีประชากรกว่า790,000คนแบ่งการปกครองออกเป็น20จังหวัดมีเมืองสำคัญได้แก่เมืองภูนาคาและเมืองพาโรมีกีฬายิงธนูเป็นกีฬาประจำชาติ และมีระบำหน้ากากเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมและศาสนาใช้ภาษาทรงขาเป็นภาษาประจำชาติซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาจีนที่เบตโดยภูตานแปลว่าแผ่นดินอันสูงส่งแต่ชาวภูตานเรียกชื่อประเทศของตนว่ารุกยุนซึ่งหมายถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้าภูตานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบ โดยสามารถดูดซับค่าคาร์บอนได้ปีละประมาณ6ล้านตันซึ่งตามรัฐธรรมนูญของพูตานกำหนดให้ต้องมีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละ60ปัจจุบันพูตานมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณร้อยละ70ของพื้นที่ทั้งหมดชาวพูตานส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาวัชรยานมีสีนิกายได้แก่กาจูยิงมาสักยะและเกลุก โดยชาวพูตานมีความเชื่อและความศรัทธาในพิธีกรรมทางาศาสนาที่เคร่งครัดด้วยมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติจึงมีจิตใจอ่อนโยนบุคลิกสุภาพเรียบร้อยสำรวมตนเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสหรือเมื่ออยู่ในสถานที่ราชการสถานที่สำคัญทางาศาสนาปัจจุบันปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก สมเด็จ yup, พระราชาธิบดีแห่งภูตานพระองค์ที่5ทรงเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ปัจจุบันทรงสืบสานพระราชบายในการพัฒนาประเทศด้วยหลักทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติของสมเด็จพระราชบิดาคือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกนี่สิงเยวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูตานพระองค์ที่สี่ การพัฒนาประเทศพูตานตามแนวทางนี้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพ,พิตได้พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลว,วังชุกส่งน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ ด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธ,ธาและทรงมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรม์ม,มหาราชพุทมราปประพิษเป็นต้นแบบในการทรงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและบำบัดทุก์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ไทยและภูตานสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่14พฤศจิกายน2532ซึ่งครบรอบ35ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี2567โดยทั้งสองประเทศมีความคล้ายคลึงกันเช่นการเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การนับถือพระพุทธศาสนาและมีความภาคภูมิใจในเอกราชซึ่งไม่เคยตกเป็นอาณานิคม ส่งผลให้ทั้งสองประเทศกลายเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์อันราบรื่นและแน่นแฟ้นเสมอมาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน